หน่อยครับ
สวัสดีครับภูมิ คลองสวนภูรีสอร์ทครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
จะซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่สุราษฎร์แล้วมาเก็บตัวที่กรุงเทพมหานครครับ
มาเก็บตัวที่กรุงเทพนี่กี่วัน
มาเก็บประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ได้ แล้วอยู่ที่สุราษฎร์นั่นซ้อมอยู่ที่ไหนอ่ะ
ซ้อมอยู่วอสรรพช่างครับอยู่อำเภอเมือง
ก็อยู่ที่นู่นเลย แล้วมีเพื่อนๆที่นู่นช่วยกันเนาะ
ครับ
และอย่างที่มากรุงเทพนี่มาอยู่ที่ค่าย
ศิษย์วัฒน์จีรพงศ์ครับ
มีใครเป็นคู่บ่าวซ้อมที่นี่
พี่ๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20ครับ
สูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เป็นมวยครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเจ้าสันเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ ดูเลยครับ
เขามวยสไตล์
มวยครบเครื่องเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยตามสไตล์ครับ
มีอะไรเด็กแก้ไขอาวุธก็เดียวเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ต่อยไปที่จังหวัดอยุธยาครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนวันนี้มาลาดเนินนะวันนี้ช่างต่อย
ครับ
เวท123 เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินอยู่
ครับผม เกินอยู่.9
0.9ก็มายืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
คุมมาประมาณ5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจเด็กสุราษฎร์ธานีด้วยครับ
วันนี้เต็มที่เปิดหัวคู่แรกด้วยนะช่องทูเลยอ่ะโชคดีครับ
ครับ ครับ